เคยสงสัยไหมว่าทำไมนักศึกษาวิชาชีพครูจึงต้องศึกษาเรื่องทฤษฎีการเรียนรู้ เหตุก็เพราะว่าทฤษฎีการเรียนรู้คือสิ่งที่ใช้อ้างอิงถึงที่มาและสาเหตุของการเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ โดยได้รับการพิสูจน์และทดสอบตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนได้รับการยอมรับว่าเชื่อถือได้ ซึ่งทฤษฎีการเรียนรู้สามารถแบ่งได้ตามแนวคิดของนักจิตวิทยาเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยม กลุ่มที่ สอง ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพุทธินิยมหรือปัญญานิยม กลุ่มที่ สาม ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มมนุษยนิยม กลุ่มที่ สี่ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มผสมผสาน กลุ่มที่ ห้า ทฤษฎีการเรียนรู้ร่วมสมัย กลุ่มที่ หนึ่ง ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยม ทฤษฎีกลุ่มนี้เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง และมีตัวเสริมแรงเป็นสิ่งกระตุ้นหรือจูงใจ โดยมีทฤษฎีการเรียนรู้ในกลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง ทฤษฎีการเชื่อมโยงของทอนไดค์ สอง ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของพาฟลอฟ สาม ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบโอเปอเรนต์ของสกินเนอร์ ทฤษฎีการเชื่อมโยงของทอนไดค์ ทอนไดค์ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งจิตวิทยาการศึกษา ทอนไดค์เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง บุคคลจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบลองผิดลองถูก และปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบการตอบสนองที่พึงพอใจมากที่สุด ซึ่งกฎการเรียนรู้ที่ทอนไดค์ได้กล่าวไว้มีสี่ข้อ ดังนี้ หนึ่ง กฎแห่งความพร้อม สอง กฎแห่งการฝึกฝน สาม กฎแห่งการใช้ สี่ กฎแห่งความพึงพอใจ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเชื่อมโยงของทอนไดค์ หนึ่ง ให้โอกาสผู้เรียนในการลองผิดลองถูก และเรียนรู้จากการแก้ปัญหา สอง สำรวจความพร้อมของผู้เรียนก่อนเรียน สาม ฝึกทักษะปฏิบัติให้เกิดความชำนาญและส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้บ่อยๆ สี่ ให้ผู้เรียนได้รับผลที่พึงพอใจ ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของพาฟลอฟ พาฟลอฟจะเป็นคนแรกที่ศึกษาเกี่ยวกับการเรียนรู้ ซึ่งพาฟลอฟได้ทำการทดลองให้สุนัขน้ำลายไหล โดยการสั่นกระดิ่งควบคู่กับการให้ผงเนื้อ ปรากฏว่าสุนัขน้ำลายไหล และทำเช่นนี้ซ้ำๆ จากนั้นพาฟลอฟได้สั่นกระดิ่ง แต่ไม่มีผงเนื้อควบคู่ ปรากฏว่าสุนัขยังคงน้ำลายไหลเหมือนเดิม เมื่อทำเช่นนี้หลายๆ ครั้งเข้า การสั่นกระดิ่งเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถทำให้สุนัขน้ำลายไหลได้ แต่เมื่อหยุดการกระทำและปล่อยให้เวลาผ่านไป แล้วกลับมาสั่นกระดิ่งอีกครั้ง แม้จะไม่มีผงเหลืองควบคู่ สุนัขก็กลับมาน้ำลายไหลเหมือนเดิม จากผลการทดลองดังกล่าว ทำให้พาฟลอฟเชื่อว่า การเรียนรู้เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข ซึ่งเชื่อมโยงกับสิ่งเร้าตามธรรมชาติ และสามารถลดลงหรือหยุดลงหากไม่ได้รับการตอบสนอง แต่นานๆไปจะกลับมาอีก โดยไม่ต้องใช้สิ่งเร้าตามธรรมชาติ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของพาฟลอฟ หนึ่ง นำความต้องการตามธรรมชาติของผู้เรียนมาใช้เป็นสิ่งเร้า เช่น หากผู้สอนทราบว่าผู้เรียนชอบเล่นคอมพิวเตอร์ ผู้สอนอาจนำการเล่นคอมพิวเตอร์มาเป็นเงื่อนไขในการสร้างข้อตกลงระหว่างเรียน สอง เสนอสิ่งที่จะสอนไปพร้อมๆกับสิ่งเร้าที่ผู้เรียนชอบตามธรรมชาติ เช่น หากผู้สอนทราบว่าผู้เรียนชอบอะไร ผู้สอนอาจออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสิ่งที่ผู้เรียนชอบ สาม นำเรื่องที่เคยสอนไปแล้วมาสอนใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามที่ต้องการ เช่น ในการสอนครั้งที่หนึ่ง อาจมีผู้เรียนบางคนที่ไม่เข้าใจ การนำเรื่องเดียวกันมาสอนเป็นครั้งที่สอง จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบโอเปอแรนต์ของสกินเนอร์ สกินเนอร์เชื่อว่าการกระทำใดๆ ถ้าได้รับการเสริมแรง การกระทำนั้นมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าไม่ได้รับการเสริมแรง จะลดลงและหายไป ส่วนการลงโทษจะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้เร็วแต่ลืมได้ง่าย การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบโอเปอแรนต์ของสกินเนอร์ หนึ่ง เสริมแรงหลังการตอบสนองของผู้เรียนเพื่อเพิ่มอัตราการตอบสนองที่เหมาะสม สอง เว้นระยะการเสริมแรงอย่างไม่เป็นระบบหรือเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้การตอบสนองของผู้เรียนคงทนถาวร สาม ละเว้นการลงโทษที่รุนแรงเกินไป เพราะจะทำให้ผู้เรียนไม่เกิดการเรียนรู้ หรือจำสิ่งที่เรียนไม่ได้เลย